สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่อง7สิงห์แดนเสือ ครับผมเรื่องนี้ต้องบอกว่าใครที่โหยหากลิ่นอายความเป็นคาวบอย ต้องไม่พลาดชมเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์ความบู๊ความมันยิงกันสะบั้นหันแหลกและได้กลิ่นอายความเป็นมือปืนในยุคคาวบอยโดยแท้เลยครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับ มันสุดติ่งแถมได้อรรถรสการชมหนังในยุคคาวบอยนะครับ 100% เต็มครับ เนื้อเรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็คือมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่าหมู่บ้านโรดคลิกนะครับ ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอันธพาลเพราะว่าพวกอันธพาลนายทุนพวกเนี้ยจะมาไล่ที่ชาวบ้านเพื่อมาทำเหมืองทองคำนะครับ ชาวบ้านก็โดนรังแกด้วยโดนอะไรด้วยหลายๆอย่าง แล้วก็รักบ้านเกิดด้วยไม่อยากจะย้ายไปไหน เพราะบางคนก็ลงแรงลงเงินหมดหน้าตักเพื่อจะอยู่ในพื้นที่นี้แล้ว ต้องกลับมาถูกไอ้พวกนายทุนหน้าเลือดมาไล่ที่พวกเขาก็เลยต้องพึ่งพาตัวเองโดยการที่รวบรวมเงินไปจ้างมือปืนนอกกฎหมายเพื่อมาคุ้มครองชีวิตของพวกเขานะครับ ต่อไปนะครับ ความรู้สึกหลังจากชมภาพยนตร์นะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับ มันมากจริงๆ แล้วก็ต้องพูดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างได้ดีมากๆเลยครับ ทั้งเนื้อเรื่อง ทั้งการดำเนินเรื่องครับ ไม่ช้ามากนะครับ ก็ดำเนินเรื่องได้ปกติ แล้วก็ฉากบู๊ ฉากความตื่นเต้น ความเร้าใจนี่ต้องบอกว่าเอาไป 10 เต็ม 10 เลยก็ได้นะครับ แถมเขาเรียกว่าอรรถรสการรับชมนะครับ ต้องบอกว่ามีหลากหลายศิลปะการต่อสู้นะครับ เพราะว่ามีทั้งปืนสั้น ปืนยาว มีดสั้น ธนู มีหมดทุกอย่างครับ ต่อสู้แบบประชิด ต่อสู้ระยะไกลครับ ระเบิดก็มีครับ ต้องบอกว่าสร้างได้สมกับการรอคอยเลยครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึงมือปืนรับจ้างทั้ง 7 คนนี้นะครับ ว่ามีใครกันบ้าง และก็มีลักษณะยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าผมพูดผิดหรือว่าผมจำมาไม่หมดเนี่ย ผมต้องขออภัยนะครับ เพราะผมจำชื่อมาจากในโรงภาพยนตร์นะครับ และก็ผมไม่ใช่นักรีวิวหนังมืออาชีพ เพราะว่าไม่ได้ประกอบอาชีพทางด้านนี้นะครับ ที่ผมทำไปเพราะว่าใจรักในภาพยนตร์ และก็อยากบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะขอพูดถึงแม่ทัพหญิงในศึกครั้งนี้นะครับ ก็คือเอมม่าครับ ผู้เป็นผู้ไปหามือปืน 7 คนที่มารับจ้างปกป้องเมืองนี้นะครับ เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่ามีความแค้นอยู่ในตัวก็ว่าได้ เพราะว่าสามีเขาถูกฆ่านะครับ ต่อไปครับแซมซิซัมนักล่าฆ่าหัวนะครับ ผู้ที่มีคุณธรรมอยู่ในตัวนะครับ อาสาที่จะรับจ้างงานนี้เพื่อปกป้องเมืองเล็กๆที่ถูกรังแกนั้นนะครับ มีฝีมือในการยิงปืนครับ ได้รวดเร็วแม่นยำ ต้องบอกว่าเป็นสิงห์ปืนไวก็ว่าได้ครับ เป็นหัวหน้าทีมในครั้งนี้ ผู้รวบรวมสมาชิกคนต่อไปครับ ต่อไป ฟาราเดย์ต้องบอกว่าสิงห์ปืนไวที่ใช้ปืนคู่ในการกำจัดศัตรูในครั้งนี้นะครับ มีนิสัยอาจจะกระล่อนกระล่อนนิดๆคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เขาคนนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นวีรบุรุษในศึกครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วจะเป็นวีรบุรุษยังไงก็ต้องไปติดตามนะครับ ต่อไปนะครับเท็ดดี้ต้องบอกว่า คนนี้เป็นคนที่ทางการต้องการตัวนะครับ ก็เลยถูกตามล่า แต่ว่าก็มาเข้าทีมในครั้งนี้ด้วยนะครับ มีฝีมือทางด้านปืนครับ ปืนแม่น ปืนไว ฝีมือฉกาจฉกรรจ์ครับคนนี้ ต่อไปนะครับ ผู้นักรบผ่านศึกมาโชกโชนนะครับ กู๊ดไนท์นะครับ มีฝีมือทางด้านแม่นปืนยาวนะครับ จะยิงปืนยาวได้แม่นยำมากนะครับ ต่อไปนะครับ นักรบผู้ใช้ปิ่นปักผมเป็นอาวุธและก็มีดสั้นและก็ปืนสั้นนะครับ ศิลปะการต่อสู้ได้ทุกรูปแบบนะครับ บิลลี่ ต่อไปนะครับ เป็นชาวอินเดียแดงนะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ในเรื่องจำไม่ได้ ก็คนนี้ผมชอบนะครับ โอ้โห คนนี้เป็นนักแม่นธนูนะครับ ยิงนี่จึ๊กจึ๊กนี่ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบคนที่ยิงธนูอยู่แล้วด้วย แล้วก็มีการเพ้นหน้าด้วยครับ โอ้โห ตามรูปแบบของอินเดียนนะ พวกอินเดียแดงอะไรอย่างนี้ครับ ลัทธิผีปีศาจเขาอะครับ ต่อไปนะครับ ชายผู้มีรูปร่างคล้ายกับหมียักษ์นะครับ เป็นคนที่ถึกมากๆเลยนะครับ แจ็คฮอน ก็คือว่ามีฝีมือทางด้านปืนครับ ปืนแม่น ร่างกายกำยำแข็งแรง ต้องบอกว่าพลังงานมหาศาลครับ แสดงได้ดีครับเรื่องนี้ ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้กันบ้าง นอกจากฉากบู๊จะทำได้มันสะใจแล้วก็หนังยังสะท้อนให้เห็นถึงทุกสังคมนะครับ จะมีคนที่โกงและก็ทรยศแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ในหนังเรื่องนี้เขาก็สอดแทรกเข้าไว้ว่าไอ้พวกนักการเมืองหรือไอ้พวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นั่นแหละครับ ตัวดีเลยไอ้พวกที่ขายบ้านขายเมืองเพื่อที่จะนำเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองนะครับ โดยไม่ได้คำนึงถึง คนอื่นเลยว่าเขาจะเดือดร้อนอะไรแค่ไหนอย่างไรใช้อำนาจแบบผิดกฎหมาย แบบผิดหลักการใช้อำนาจหน้าที่โดยที่ผิดศีลธรรมด้วยนะครับ คือหนังเขาก็สอดแทรกเข้าไว้นะครับ ข้อนี้ผมก็มองดูละมันก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเรานะครับ ที่เป็นอย่างนั้นประเทศอื่นเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับ เราก็ควรที่จะต่อต้านไอ้พวกโคตรโกงพวกนี้นะครับ เหมือนในหนังเลย เราต้องร่วมมือกัน ถ้า เราเจอการทุจริตคอร์รัปชันเราก็ควรที่จะจัดการพวกนี้ซะ เพื่อพัฒนาประเทศของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ข้อด้อยของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ผมจะขอสปอยไปนิดหน่อยเลยแล้วกัน คงไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ ก็คือว่า ฉากสุดท้ายนะครับฉากที่ฆ่าหัวหน้าตัวโกงนะครับ ก็คือว่าเราน่าจะฆ่ามันให้แบบโหดเหี้ยมกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้สะสมกับสิ่งที่มันทำกับชาวบ้านไว้นะครับ ก็คือมันยังไม่สะใจผมเท่าไหร่นะครับ สรุปเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ 7 สิงห์แดนเสือนะครับ ได้คะแนนไปจากผมทั้งหมด 8.5 เต็ม 10 คะแนนนะครับ ถือว่าทำได้ประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือรีวิวหนังของผมนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาทำรีวิวหนังครั้งต่อๆไปนะครับ หากผมพูดผิดหรือพูดมั่วอะไรไป แล้วก็ให้อภัยกันโดยมาการเม้นบอกสิ่งที่ถูกต้องนะครับ อย่าเพิ่งด่านะครับ เรามือใหม่ครับ คนเราสามารถพัฒนาได้ สุดท้ายนี้นะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ เพราะว่าดูหนังเพิ่งเสร็จแล้วก็ออกมาจากโรงภาพยนตร์ก็ 2 ทุ่มกว่าละ แล้วก็มาซื้อกับข้าวนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าแม่ค้าขายกับข้าวนะครับ ก็ได้บอกข่าวที่น่าช็อกมากๆ แล้วก็เป็นข่าวที่ประชาชนชาวไทยเสียใจกันทั้งประเทศนะครับ ครับผมข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ สวัสดีครับ